สมัยนี้นะครับห้องนอนเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยบริเวณที่ต้องทำตกแต่งหัวเตียงนะ ที่ชาร์จมือถือจริงไหมครับบริเวณที่หัวเตียงเนี่ยหลายๆครั้งที่เราปกติสมัยก่อนนะก็จะมีปลั๊กเสียบเนี่ยแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไอ้การชาร์จมือถือเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของทุกคนแล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าการเสียบหัวเตียงเนี่ยมันจะมีปลั๊กที่เสียบใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มอำนวยความสะดวกให้เรานะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้มีนะฮะเวลาที่คุณออกแบบผนังหัวเตียงนะมีปลั๊กนะปลั๊กเนี้ยเอาไว้เสียบโคมไฟถ้าเกิดคุณมีโคมไฟหัวเตียงอันที่สองนะฮะให้มันอยู่ระดับสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยเอาไว้สำหรับเสียบพวกปลั๊กมือถือนู่นนี่นั่นอุปกรณ์แบบพวกบลูทูธคืออะไรก็ได้ที่มันเสียบชาร์จเนี่ยนะใกล้ๆตัวเนี่ยนะฮะนะนาฬิกาเนี่ยผมใส่การ์มินเนี่ยก็เสียบชาร์จไว้ได้นะครับอันที่สามก็จะเป็น reading lamp ครับไฟ reading lamp เนี่ยนะครับมันเป็นฟังก์ชันที่ผมว่ามัน work มากๆเลยบางทีการที่คุณไม่มีเนี่ยแล้วเวลาเปิดไฟมันอาจจะไปรบกวนคนข้างๆได้นะครับบางทีนะนอนอีกคนนอนอยู่แล้วเราก็รู้สึกเราอยากจะดูอะไรนิดนึงก่อนนอนสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีมันก็จะเปลี่ยนรบกวนได้และอีกสุดท้ายเลยนะครับอาจจะต้องมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆผมมองว่าไอ้พวกนี้มันทำดีไซน์แล้วมันซ่อนได้ วางหนังสือเล็กๆน้อยๆวางของจุกจิกที่มันซ่อนแล้วมันเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ทำให้ห้องนอนของเราเนี่ยดูเรียบดูสะอาดไม่รกตาอีกด้วยครับ